สวัสดีครับอาจารย์ผมมีคำถามเกี่ยวกับอ,อยากจะขอเป็นคำแนะนำของอาจารย์มากกว่าครับ <S <S คือตอนนี้ผมทำช่องติ k t ต k อยู่อยากเป็นหนึ่งในกำลังที่ช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะนะครับอยากจะอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีคําแนะนําในการศึกษาพระธรรมอย่างไรบ้างไหมครับและการที่จะเผยแพร่พระธรรมเนี่ยอาจารย์มีข้อแนะนําอะไรบ้างครับข้อแนะนําก็ศึกษา ศึกษาให้มากศึกษาให้เยอะก็อ่านจากตำรับตำราอ่านจากข้าตจประโยูแล้วก็เริ่มต้นในการลงมือปฏิบัติบวกกับการศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้คนที่เขามีความรู้ครูได้หนอาจารย์อาจารย์ก็คือพระภิสูุสงฆ์ก็ได้ใครก็ได้ที่ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบแล้วเราก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอามาเผยแพ่ได้แต่คําถามคือการศึกษาของเราเรามั่นใจไหมว่าเราจะสาม,มารถเผยแผ่ได้มันก็มีเหมือนคนหนึ่งอ่ะศึกษาแล้วก็เผยแพ่จะโดนฟ้องอ่ะนะไม่ใช่อาจารย์นะอีกคนหนึ่งนะที่โดนฟ้องเนี่ยมันเคยมาที่นี่ด้วยนะ มันเคยโดนมันมาที่นี่ด้วยล่าสุดก็เห็นว่าจะมีไปขอขมากันที่กองทัพทำอะไรกันนะ่ะที่เขาไปร้องไปร้องอะไรกันแล้วก็อาจารย์ก็ส่งทานขมาไปให้มันอ่ะอาจารย์ก็ส่งไปให้บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ออกพานออกทานขมาให้สวยๆเลยส่งไปขอขมาเขาที่มีปัญหาอะไรมินประมาทก,กันเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีสตรริสัมปชัญญะไม่สำนวนระวังเราจะไปหมีประมาทคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะเราไม่มีความรู้มากเพียงพออย่างนี้เพะนั้นการศึกษาหลักธรรมก็ต้องศึกษาให้รอบข้อ ดูคนที่สอนธรรมะก่อนหน้าก่อนหน้าเราเป็นแบบอย่างว่าเราควรพูดไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ยพูดจนโดนฟ้องก็เห็นมันฟ้องได้นะประเด็นมันมันมีหลายอย่างหลายประเด็นมากแล้วก็พูดอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยก็โดนไม่ใช่ไม่โดนแต่จะรอดเพราะว่ามีกัลยะาณมิตรดีกัลยะาณมิตรดีหมายถึงว่าหมอเสก็ช่วยช่วยไปไม่ใช่ไปคุยไปไปไป,ไปดูสำนวนไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกไปแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้หมิ่นประมาทเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตใจ แล้วอะไรแต่ละอย่าง4ี่คดีเรียกการโดนอย่างที่จะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ก็ผ่านหมดเลยไม่มีใครรับอะไรเลยทิ้งหมดรับหมดเขาก็เลยดิ้นกันในทีนี้เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะเอากฎมาว่าจะเขาอุปปาอาจารย์ได้ก็เลยดิ้นชักดิ้นชักง,งอจ,จะเป็นจะตายเป็นควอมหมุกแบบเมื่อกี้ที่เด็กบอกสิ่ห้ามันพันตัวเองตายไปแล้วตอนนี้นะ <c oughs> ออทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ไปไป,ไป,ไปตามน้านะเราก็ต้องศึกษาให้มากแล้วก็มองเห็นโทษเยอะๆ <c oughs> ว่าเราอยากเป็นหนึ่งในกําลังในการเผยแพร่ศาสนาเป็นเรื่องดี แต่เราอย่าลืมว่าหนึ่งในกำลังของการเผยแผ่พระศาสานาหนึ่งในนั้นคือการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเมื่อเราปฏิบัติด,ดีได้แล้วคนอื่นมองเห็นว่าเราปฏิบัติได้เขาจึงมาสอบถามแก่เราว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้เราจึงนําธรรมะที่เราปฏิบัติดีแล้วเปลี่ยนแปลงตัวนี้แล้วนะันบอกสอนแก่เขาเพราะเขาก็เลยเอาเราเป็นตัวแบบแบบอย่างเนี่ยเรียกว่าหนึ่งในรัตนห้า 5. อย่าไปเข้าใจว่ารัตนห้าเนี่ยคือบุคคลที่ประกาศคำสอนโดยเจ้าเนี่ยคือประกาศได้ปากเพียงอย่างเดียวนะ ประกาศด้วยกายกรรมวจีกรรมมนโนกรรมสุจริตนี่ก็เรียกว่าประกาศเหมือนกันคือทําให้เห็นเลยนี่ก็เรียกว่าการประกาศเป็นการประกาศพระศาสนานะั้นการประกาศพระศาสนาบางคนมาไม่ได้หมายความว่าจะมีอ e ีซีบารามีทําเหตุปัจจัยมาเหมือนกันในการพูดในการสอนแต่บางคนก็ทําเหตุปัจจัยมาในการสแสดงด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสุจริตให้คนเห็นไปเลยก็เป็นลัตณะหเหมือนกันเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วแม้แต่ผู้ประกาศสอนนี้ก็ต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม แม้แต่ผู้ที่จะไม่ได้ประกาศสอนแต่ต้องการใช้ตัวเองเป็นตัวสักีพยากก็ต้องปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสองคนจะเหมือนกันเจตนาเดียวกันคือเจตนาในการรักษาข้อศาธรรมแต่อยู่ที่สุดท้ายแล้วจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพระศาสนาแค่ไหนก็ตามก็ต้องกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเมื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อนถึงพร้อมแล้วจึงสามารถยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นได้มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะสอนธรรมะแล้วจะมีคนมาแบบนี้ นั่งเต็มทั้หมดอย่างเงี้ยอีซีแต่ละคนไม่เหมือนกันวันหนึ่งอาจารย์เคยมีคนเยอะขนาดนี้วันหน้าคนอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ตามเหตุปัจจัยแล้วมันน้อยมากที่จะมีคนมารวมตัวกันในฐานะอย่างอาจารย์เป็นคารว่าอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนที่หลวงตาสินทรัพย์ูดอ่ะมันเป็นพวกกระซับของแต่ละคนที่ทํามาไม่เหมือนกันอาจารย์ก็มีพวกกระซับของตัวเองเราก็มีพวกกรับของเราแต่ละคนมันจะมาทดแทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเผยแพระธรรมะเขาอยากมีคนฟังเยอะๆอันนี้เรียนแบบไม่ได้แล้วมันแล้วแต่อีซีมันไม่ใช่เพราะคนที่มาทุกวันนี้ไม่่่ใชเเพะะจกง่ แต่เพราะพวกนี้ทำกรรมวิบากกรรมกับอาจารย์มาแค่นั้นเลยถ้าไม่มีวิบากกรรมร่วมกันมามันไม่มีทางเจอกันถูกต้องมั้เราเจอกันได้ก็เพราะกรรมกรรมคือการกระทํามันเจอกันอ่ะมันค้ากันันเข้ากันได้ไม่งั้นพวกเราจะโดนด่าว่าเป็นย่อมพุยเหรอแต่ว่าเขาด่าพวกเราเป็นควายถูกต้องมัอย่างเงี้ยแต่ก็จนมีคนไปทําเสื้อย่อมคุยขึ้นมาเนี่ย ไปทําเสื้อดำถุยจนเขาจะฟ้องเนี่ยเขาบอกเขาจะคิดค่าลิขสิทธิ์อย่างเนี้ยต่ขอโทษด้วยลิขสิทธิ์นั้นเป็นของอาจารย์เรียบร้อยแล้วเ,เพราะฉะนั้นใครจดก่อนได้เทียมมันไม่ได้เกียวว่าคำพูดว่าใครทําก่อนทําหลังแต่กูจดก่อนแค่นั้นเลยอาจารย์ไม่ได้จดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือไปเที่ยวฟ้องร้องใครอาจารย์จดเพื่อป้องกันคนฟ้องร้องเรา เพราะมันมีคนเอาโลโก้อะไรย้อมถุยอะไรเนี่ยไปทําเสื้อสกรีนเพื่อตัวเองหรือแสวงหาผลประโยชน์เพื่อเลี้ยงดูชีวิตเขาอ่ะแต่กลับจะมีบางคนไปฟ้องร้องอย่างเงี้ยมันจะขู่หรือไม่ขู่ไม่รู้อ่ะแต่มันดูไม่ไม่เป็นผู้ใหญ่มันไม่เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะเสื้ออาจารย์โลโก้คนตื่นทาอาจารย์จดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายคนเนี่ยเอาเสื้ออาจารย์ไปก๊อปปี้ในเนีน่ยใส่เสื้อตอเต็มเลยแต่ทำไมอาจารย์ไม่เคยที่จะฟอ้องร้องใคร ถ้าอาจารย์คิดฟ้องล้องใครเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอาจารย์ไม่ใช่คนปฏิบัติธรรมแสดงว่าไม่เชื่อคำสอนพระเจ้ามันต้องรู้จักแบ่งปันสิต้องรู้จักให้อาจารย์จะไม่เคยฟ้องล้องไม่ได้สิทธิ์ใครเลยใครทําทําไปเลยขอไม่ขออาจารย์ก็ไม่ว่าขอก็ให้ไม่ขอก็ให้แล้วแต่เขาแต่คนไม่ขออาจจะมีวิบากกรรมนมันไม่ต่างจากการรักทรัพย์ไงวันนึงเขาก็ต้องรับวิบากของเขาที่วันนึงเขาเป็นแบรนด์ของตัวเองก็อาจจะโดนชอบโกง แต่อาจารไม่เคยฟ้องร้องใครใครจะไปทําอะไรยอดขายพวกนี้เยอะกว่าใจนะจะจะไม่เคยฟ้องร้องเลยแม้จะมีผลกระทบกับการขายเสื้อของอาจารย์นะเพราะมันซื้อเสื้อปลอมไปแล้วเสื้อปอลอมมันถูกของจริงนี่ของปลอมมันจะถูกของจริงเสมออะแล้วพวกเราก็ได้ยมชมชอบของป,ององปองลอมเพรามาราคาถูกเข้าใจได้แต่อาจารย์คิดจะไปนสนใจอะไรไหมไม่ขายได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น, <S <S น,นรู้จักแบ่งปันให้เขาทํามาหากินบ้างไม่ใช่ไปตัดช่องทางในการทํามาหากินเขาในเมื่อเราเป็นคนประดิษฐ์คำขึ้นมา แล้วเราบอกว่าเราประดิษฐ์คำคำนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นไวรัลคนเราไปทาประโยชน์ได้ตังเยอะทำไมไม่แ,แบ,บ่งปันเขาควรจะดีจะได้ซ้ำโอ้โหปัญญาเราเก่งกาจชาญการขนาดนี้เราสามารถสร้างไรายได้ให้คนในประเทศตั้งมากมายอ่ะที่อยู่ในกลุ่มด้อมคุยอ่ะทำให้เขามีเงินมีทองไปเลี้ยงดูลูกเต้าเหล่ากอเขาหูอันนี้มาเป็นการจาคะทันเลิศเลยนะถ้าเราสามารถสละได้เจตจำนงเดียวเดียกันจดวิคสิสิ์ตัวนี้พะอะไรอาจารย์เสียเงินนะสามพันหกพันนะประมาณนี้แล้วแต่จะจดกี่ตัวนะ แล้วพอเราจเสร็จลูกปากมันเสียตาจารย์ยอมเสียตากเพราะลูกศิษย์ไปทำเสื้อเรียบร้อยแล้วและอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าอาจารย์เนี่ยไปจดไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์เนี่ยทำหนักบ้าหมดเลยจนรอให้จบเสร็จก่อนเราค่อยพูดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปชี้จดก่อนในประเด็นก็เลยต้องรีบจดก่อนเพื่ออะไรป้องกันการฟ้องร้องแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบเลยให้ดีว่าก่อนเราจะสอนอะไรใครต่อให้เรามีความรู้เก่งกาจฉกาจฉกันแค่ไหนก็ตามต่อให้ตอบในข้อตกลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปฏิบัติทำไม่ได้ มีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ได้ไม่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมรู้มากแค่ไหนก็ตาแต่ยังทําลายทําร้ายคนอื่นไม่เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมต้องสละออกไม่ใช่ขวนขวายเก็บเข้ามาทาไมอาจารย์ถึงไม่เคยคิดจะฟ้องร้องใครทั้งที่แต่ละคนเนี่ยด่า,าอาจารย์เกลียดอาจารย์แล้วอาจะไปแขวนอย่างชัดเจนท่านนายเนี่ยบอกอาจารย์เลยฟ้องเลยคุณเจมเนี่ยบอกอาจารย์อาจารย์อยากฟ้องไขรจิ้นมาเลยนี่ยุยงงูด้วยนะไม่ธรรมดานะ ชี้ทุกอย่างแต่เขาเห็นประโยชน์ว่าเออมันควรจัดการบ้างนะอาจารย์คนนั้นคนนี้เป็นคนต้องทำบ้างไม่งั้นมันก็ไม่หยุดอาจารย์บอกว่าจะไม่ฟ้องใครแม้แต่คนที่ฟ้องอาจารย์เรื่องหนึ่งสองอ่ะตํารวจในยบอกอาจารย์เลยคุณเตียบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยตํารวจบอกเลยว่าจะจะฟ้องกลับไปเพราะเขาไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษเขาแจ้งความอาจารย์เลยเป็นเหมือนการกันแกล่ะอาจารย์แจ้งความกลับได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าไม่ทําหรอกมันคงเป็นเจตนาเขาคงไม่รู้เขาคงไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปเพราะฉะนั้นก่อนเราจะทําอะไรจะสอออออนะไไรรใตตัวเเาางง้้้ทํหด ถ้าเราตัวเราเองเราทำไม่ได้ไปสอนคนอื่นม,มันไม่มีน้ำหนักพอทำไมอาจารย์ถึงมีคนติดตามมากมายมหาศาลขนาดนี้เพราะอาจารย์มีน้ำหนักจากการปฏิบัติของตัวเองมากพอและอาจารย์ไม่ได้โกหกตอแหลสิ่งที่อาจารย์พูดว่าทำได้คือทำได้จริงๆถ้าทำไม่ได้จริงอาจารย์คงไม่สามารถเอาพวกเรา,าได้มากขนาดนี้หรือพวกเราโดนหลอกมาละใช่หรือเปล่าเหืออาจารย์หลอกเราสาเร็จก็แสดงว่าอาจารย์ีโคตรเก่งระดับประเทศเพราะสามารถหลอกคนแต่ละคนมีบริโกก็นั่งอยู่อเสร็จก็นั่งอยู่ อะไรครับดอกโบกุ้ง,นนงก็นั่งอยู่สารพัดคนเนี่ยดาราดาราก็นั่นงอยู่นักธุรกิจเจ้าของสการังนี่ผู้ปกครองกัแต่และคนเนี่เยเลยทั้งนั้นมีมีทางั้งนั้นจบการศึกษการษะดับสูงทั้งนั้นทำไปเขาถึงโดนหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ง่ายนะพวกเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเราคิดว่าตัวเราเองจะโดนหลอกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอก็คงไม่แต่พอาจารย์ไม่ได้ปัญญาอ่อนเพอเชิดไร้สาระอาจารย์ไม่ได้เป็นเทพเทวามานั่งโดยบรรดาให้พวกเราได้ถูกหวยเวยเบอร์ไม่ใช่ดังนั้นการสอนดีเลยอนุโมทนา แต่เริ่มต้นทำที่ตัวเองก่อนน้อเอิสาธุสาธุครับอาจารย์ขอบขอบคุณมากครับ